วิตามินบีกุญแจสู่สมองที่ดี และความจำที่ไม่เคยลืม เสียงเปิดด้วยความเงียบสงัดให้บรรยากาศน่าสนใจ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา วันนี้ผมมีเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปมาคุยให้ฟังครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าช่วงนี้ตัวเองล้าๆคิดอะไรไม่ค่อยออก ความจำไม่ค่อยดี หรือบางทีก็รู้สึกวิตกกังวลแบบไม่มีสาเหตุ ถ้าคำตอบคือใช่ ผมอยากให้คุณลองฟังเรื่องนี้ให้ดีครับ เพราะอาการเหล่านั้นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังขาดสารอาหารสำคัญบางอย่างอยู่ นั่นก็คือวิตามิน B นั่นเองครับ ทำไมสมองของคุณถึงต้องการวิตามิน B สมองและระบบประสาทของเราเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการของร่างกาย ทำหน้าที่ควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่การหายใจ การขยับตัว ไปจนถึงความจำ อารมณ์ และการคิดวิเคราะห์ และเพื่อให้ศูนย์บัญชาการนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันก็ต้องการเชื้อเพลิง และสารอาหารที่ครบถ้วน ซึ่งพวกวิตามิน B เนี่ยแหละครับ คือหนึ่งในสารอาหารที่สำคัญที่สุด จริงๆ แล้ววิตามิน B ไม่ได้มีแค่ชนิดเดียว แต่เป็นกลุ่มวิตามินที่รวมตัวกันเรียกว่า B complex วิตามินเหล่านี้มีคุณสมบัติพิเศษคือมันละลายน้ำได้ และไม่สะสมในร่างกาย นั่นหมายความว่าเราต้องเติมมันเข้าไปอย่างสม่ำเสมอทุกวัน หน้าที่ของวิตามิน B ก็ครอบจักรวาลเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันช่วยเปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปให้เป็นพลังงาน ซึ่งสมองของเราเนี่ยแหละครับ เป็นอวัยวะที่ต้องการพลังงานสูงที่สุด มันช่วยในการสร้างสารสื่อประสาท คือสารเคมีในสมองที่คอยควบคุมอารมณ์ การเรียนรู้และความจำของเรา เช่น เซโรโทนินและโดปามีน มันช่วยบำรุงปลอกไมอีลินที่หุ้มเส้นประสาท เปรียบเสมือนฉนวนกันไฟฟ้า ที่ทำให้การส่งสัญญาณระหว่างสมองกับร่างกายเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และยังช่วยลดสารโฮโมซิสเทอีน ที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงภาวะสมองเสื่อมได้อีกด้วยครับ เจาะลึกวิตามิน B แต่ละชนิดกับคุณประโยชน์ต่อสมอง เอาแหละครับ ตอนนี้เรามาดูกันแบบเจาะลึกไปทีละตัวเลยดีกว่าว่า วิตามิน B แต่ละชนิดมีหน้าที่อะไร และเราจะหาได้จากไหนบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ วิตามิน B1 หรือไทอามีนครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยเรื่องความจำเลยก็ว่าได้ มันช่วยผลิตพลังงานให้เซลล์สมองและสังเคราะห์สารสื่อประสาท ถ้าขาดไปก็อาจจะทำให้มีอาการชา ความจำไม่ดีหรือสับสนได้ครับ พบมากในข้าวกล้อง ธัญพืชไม่ขัดสี และเนื้อหมู ต่อมาคือวิตามิน B2 หรือไรโบฟลาวิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อสมองของเราครับ มันช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสียหาย และยังช่วยลดความถี่ของอาการไมเกรนได้ด้วยครับ หาได้ง่าย ๆ เลยครับ จากนม ไข่ เนื้อสัตว์ และผักใบเขียว ตัวที่ 3 นะครับ วิตามิน B3 หรือไนอะซิน ตัวนี้มีส่วนช่วยลดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าครับ เพราะมันมีบทบาทในการสังเคราะห์สารสื่อประสาท หาได้จากเนื้อสัตว์ ปลา ถั่วและเห็ดครับ วิตามิน B5 หรือกรดแพนโทเทนิก เป็นตัวช่วยเรื่องการเรียนรู้ครับ มันช่วยสร้างสารสื่อประสาทที่ชื่ออะเซทิลโคลีน ซึ่งช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสามารถในการจดจำ หาได้จากเนื้อสัตว์ ไข่แดงและเมล็ดธัญพืชครับ วิตามิน B6 หรือไพริดอกซิน มีความสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมอารมณ์และระบบประสาท เพราะมันช่วยสร้างสารสื่อประสาทสำคัญอย่างเซโรโทนินและโดปามีน ถ้าขาดอาจจะทำให้ซึมเศร้าหรือซักได้ครับ พบมากในปลา ไก่ มันฝรั่งและกล้วย แม้จะรู้จักในเรื่องความงามแต่วิตามิน B7 หรือไบโอตินก็มีส่วนสำคัญต่อระบบประสาทเช่นกันครับ เพราะมันช่วยเรื่องเมตาบอลิซึมของไขมันและโปรตีน พบมากในไข่แดง ถั่วเปลือกนัทและตับ มาถึงตัวที่ 8 นะครับ วิตามิน B9 หรือโฟเลตครับ ตัวนี้สำคัญมาก ๆ สำหรับการสังเคราะห์ DNA และการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยป้องกันภาวะซึมเศร้า และชะลอภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุได้อีกด้วยครับ หาได้ง่าย ๆ เลยครับ จากผักใบเขียวเข้ม ถั่วและผลไม้รสเปรี้ยว และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยครับ วิตามิน B12 หรือโคบาลามีน ตัวนี้เป็นกุญแจสำคัญสู่ความจำและระบบประสาทที่สมบูรณ์เลยครับ มันช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง บำรุงปลอกไมเอลิน และมีผลโดยตรงต่อความจำ สมาธิและอารมณ์ ถ้าขาดไปอาจจะทำให้รู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรัง ชา หรือความจำเสื่อมได้อีกด้วยนะครับ วิตามิน B12 พบในเนื้อสัตว์ ไข่ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เป็นหลัก ดังนั้นผู้ที่ทานมังสวิรัติหรือวีแกนจะมีความเสี่ยงขาดวิตามินตัวนี้สูงเป็นพิเศษครับ สัญญาณเตือนเมื่อร่างกายขาดวิตามิน B และวิธีเสริมให้เพียงพอ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากำลังขาดวิตามิน B อยู่ล่ะ สัญญาณเตือนที่พบบ่อยนะครับ ก็เช่น อ่อนเพลียเรื้อรัง เหนื่อยง่าย ความจำไม่ดี สมาธิสั้น อารมณ์แปรปรวน ซึมเศร้า วิตกกังวล หรือมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ถ้ามีอาการเหล่านี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ การแก้ไขเบื้องต้นก็คือการหันมาใส่ใจเรื่องอาหารการกินมากขึ้น ลองเน้นอาหารที่มีวิตามิน B สูงๆดูครับ เช่น ธัญพืชไม่ขัดสีอย่างข้าวกล้อง เนื้อสัตว์และปลา ไข่และนม ผักใบเขียวเข้มอย่างคะน้าหรือผักโหม และพวกถั่วต่างๆ ครับ แต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้ที่ทานมังสวิรัติ หรือผู้ที่เครียดจัด การพิจารณาอาหารเสริมวิตามิน B รวมก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ อย่างไรก็ตามผมอยากจะย้ำนะครับว่า ก่อนจะเริ่มทานอะไรก็ตามควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอ เพื่อให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุด สรุปแล้วนะครับวิตามิน B ไม่ใช่แค่สารอาหารทั่วไป แต่เป็นกลุ่มสารอาหารที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของสมองและระบบประสาท มันช่วยให้สมองของเราทำงานได้อย่างเต็มที่ ช่วยเรื่องความจำ สมาธิและอารมณ์ การใส่ใจกับอาหารที่เรากินในแต่ละวัน ถือเป็นหัวใจสำคัญของการมีสุขภาพสมองที่ดีครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของวิตามิน B ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ